บลูแบนด์ครีมตีได้ปริมาณกว่า 2.5 เท่า เนื้อแน่นกว่าจริงไหม มาพิสูจน์กันด้วยเมนู Black Forest Charlotte Russe ทำครีมด้วยนมข้น ใส่ครีมบลูแบนด์และมาการีน ตั้งไฟจนร้อน จากนั้นปิดไฟและใส่เจลาติน ใส่ทิวลิป ผงโกโก้ชนิดสีเข้ม ผสมกับครีม เพิ่มความเข้มข้น ได้มูสเนื้อนุ่ม ถัดมาทำครีมแต่งหน้าเค้ก ใส่ครีมบลูแบนด์ น้ำตาลทราย และกลิ่นวานิลา ผสมทุกอย่างรวมกัน และตีจนตั้งยอด สังเกตได้ว่าตัวบลูแบรนด์ครีมอเนกประสงค์นี้ทำให้ครีมเพิ่มปริมาณมากกว่า 2.5 เท่า ตกแต่งหน้าเค้กก็ง่ายด้วยผงโกโก้ทิวลิปและเชอร์รี่สด ครีมอยู่ตัวได้นานถึง 4 ชั่วโมง คุมต้นทุนได้กำไรดี อยากได้เคล็ดลับดีๆเพิ่มเติม คอมเมนต์มาได้เลย